สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเข้าครัวกับปู้นะคะ ในคลิปนี้นะปู้จะชวนมาทำไก่อบควันใบชาค่ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็อร่อยมากๆนะคะ สูตรและวิธีการทำจะเป็นยังไงนั้น เชิญติดตามชมได้เลยค่ะ ไก่หนึ่งตัวนะคะ หนักประมาณหนึ่งกิโลกรัมนะคะ เดี๋ยวจะใช้เกลือนะคะ โรยไปให้ทั่วๆนะคะ แล้วก็ถูไปให้ทั่วๆตัวไก่นะคะ เกลือนี่ปู้ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เนี่ยค่ะ ใส่เข้าไปในท้องเขาด้วย จากนั้นนะคะก็เดี๋ยวมาผสมนะคะ ตัวน้ำที่จะหมักไก่กันค่ะ เดี๋ยวนี้พักไว้ก่อนนะ รากผักชีกระเทียมพริกไทยค่ะ อันนี้ใช้เยอะหน่อยนะคะ ประมาณสามช้อนโต๊ะค่ะ จากนั้นก็จะเป็นน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งนี่ปู้ใช้หนึ่งช้อนโต๊ะ ซอสหอยนางรมก็หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซอสปรุงรสนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วดำนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเช่นเดียวกันค่ะ สูตรนี้จำง่ายค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วก็นำไปหมักไก่ได้เลยค่ะ นำมาทาให้ทั่วตัวไก่นะคะ นี่ค่ะ ทาให้ทั่วตัวไก่ทั้งสองด้านเลยนะคะ แล้วก็แบ่งไว้บางส่วนนะคะ สักช้อนหนึ่งนะคะ ยัดเข้าไปในตัวท้องไก่ค่ะ แล้วก็ปู้จะมีขิงแก่นะคะ ขิงแก่หั่นแว่นนะคะ สัก ห้าหกแว่นค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ พร้อมด้วยนะคะ ใบเตยสักหนึ่งมัดนะคะ ยัดเข้าไปในท้องไก่นะคะใช้ไม้จิ้มฟันนะคะ หรือว่าไม้กลัดแบบนี้ก็ได้นะคะ เย็บนะคะ อันนี้กลัดเอาไว้นะคะ ไม่ให้ไส้เขาหลุดออกมา อันนี้ปู้ก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ จากนั้นก็ปิดด้วยพลาสติกแรปนะคะ แล้วก็หมักไว้นะคะ หมักทิ้งไว้ในตู้เย็นนะคะ ข้ามคืนค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะคะ เรามาต่อกันนะคะ เนี่ยค่ะ ไก่ที่ปู้หมักไว้นะคะ หมักไว้ทั้งคืนนะคะ จากนั้นนะคะ ก่อนนำเข้าเตาอบนะ ปู้จะขอทาด้วยเนยนะคะ ทาด้วยเนยเค็มสักเล็กน้อยค่ะ ทาที่ด้านหนังนะคะ เตรียมรังถึงนะคะ ตัวหม้อชั้นล่างนะคะ เราวางด้วยนะคะ ด้วยกระดาษฟอยล์นะ แล้วก็ผสมข้าวสารหนึ่งถ้วย ชานะคะ ผู้ใช้เป็นชาเขียว ผสมดอกซากุระนะคะ เป็นชาเขียวดอกซากุระหนึ่งถ้วย แล้วก็น้ำตาลทรายแดงหนึ่งถ้วยค่ะ ใส่ลงไปแล้วก็เคล้าให้เข้ากันไก่นี้นะคะ อบครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะ เดี๋ยวปู้จะทำการย้ายไก่ไปใส่เตรียมไว้ในรังถึงค่ะเปิดไฟเบาๆนะคะ แล้วก็ยกหม้อตั้งไฟค่ะ เดี๋ยวเราจะรอจนกว่าจะมีควันขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ กลิ่นชาเริ่มออกแล้วนะคะ ที่เราต้องรองกระดาษฟอยล์นี่เพื่อว่าไม่ให้ไหม้ก้นหม้อนะคะ ตอนนี้ควันยังไม่ขึ้นนะ ใจเย็นๆค่ะ แต่ว่าเนี่ยปูได้กลิ่นนะคะ กลิ่นชาหอมมากๆเนี่ยควันเริ่มขึ้นแล้วค่ะ ไม่ทราบว่าในกล้องจะเห็นไหมนะคะ เนี่ยค่ะ ตัวชานะคะ ตัวชากับน้ำตาลทรายเริ่มละลาย เริ่มมีกลิ่น อ่า น้ำตาลเขาเริ่มละลาย เป็นน้ำตาลไหม้นิดๆนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ เห็นควันไหม ควันขึ้นแบบนี้ใช้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวปู้จะปิดฝาเลยนะคะ ปิดไฟก่อนค่ะ เนี่ยค่ะ วางไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้ สิบห้า นาทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเมื่อเสร็จแล้วนะคะ จะเป็นยังไงค่ะ แล้วก็จะหอมขนาดไหนนะคะ เนี่ยอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมกลิ่นควันชานะคะ หอมกลิ่นใบชาจางๆเข้ามาเลยค่ะขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะคะ ปู้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ รวมถึงกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปู้ด้วยนะคะ สุดท้ายนี้นะ ขออวยพรให้รวยๆ เฮงๆ กันทุกๆคน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เนี่ยค่ะตำแจ่วพริกสดนะคะ อ่าแซ่บๆนะ แล้วก็นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ร้อนๆเลยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะเป็นตัวน้ำนะคะที่ได้จากการอบนะคะไม่ทิ้งนะคะเนี่ยเอาข้าวเหนียวมาจิ้มนะคะโอ้โหอร่อยสุดยอดเลยค่ะ